คลิปที่แล้วค่ะ อาจารย์เนชวนฟังเกี่ยวกับเรื่องชื่อแบรนด์ การใช้ประโยชน์ของชื่อแบรนด์ แล้วก็ตั้งชื่อแบรนด์ให้ดีนะคะ ชื่อแบรนด์นี้จะถูกเรียกอีกเป็นล้านล้านครั้งค่ะนะเราตั้งชื่อแบรนด์ไม่เหมือนชื่อคนนะ มันไม่ใช่เปลี่ยนกันได้กระทันหันนะ ไปดูหมอดูอะไรมาแล้วเปลี่ยนกันไม่ได้นะคะ แบรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยเราตั้งยังไงเราก็ใช้แบบนั้นเป็นร้อยร้อยปีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณค่าของแบรนด์ไม่ได้มีแค่ชื่อแบรนด์อย่างเดียวค่ะ มีคำกล่าวค่ะของนักกลยุทธ์แบรนด์ค่ะเบอร์นาร์ดเควินครีฟค่ะ กล่าวไว้ว่าพลังของแบรนด์ไม่ได้มีแค่ชื่อนะคะ มันเกิดจากการลงทุนในชื่อนั้นมาตลอดระยะเวลาหลายปีค่ะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะลงทุนในองค์ประกอบของแบรนด์ยังไงบ้าง โอ้โห ยินดีจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักเกี่ยวกับ สาม องค์ประกอบแบรนด์ที่สำคัญที่อาจารย์เนเรียกว่า ระบบนิเวศแบรนด์หรือ Brand Ecology ค่ะ อย่าได้พลาดนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มารู้จักกันนะคะ Brand Ecology หรือระบบนิเวศของแบรนด์มีอะไรบ้าง สาม ตัวค่ะ ที่ทุกคนต้องทำแล้วทำให้สอดคล้องกันค่ะ เป็นเหมือนกลไกที่หมุนทำให้คุณค่าแบรนด์เกิดขึ้นค่ะ อย่างแรกค่ะ อัตลักษณ์ของแบรนด์ ซึ่งชื่อแบรนด์เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เรียกว่า Brand Identity ค่ะ อย่างที่สองค่ะนะคะ อัตลักษณ์แบรนด์อย่างเดียวไม่พอเขาแค่จำค่ะ แต่เขาจะประทับใจเมื่อเขาได้ Brand Experience ค่ะ หรือประสบการณ์ที่มีกับแบรนด์ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันต้องสอดคล้องกัน มันต้องทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกประทับใจ เขาบอกว่าเราไม่ได้จำหรอกค่ะว่าใครสวยใครหล่อที่อยู่ข้างเราค่ะ แต่เราจำอารมณ์และความรู้สึกที่เราอยู่กับเขาค่ะ ว่าทำให้เรารู้สึกยังไง แบรนด์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าจำอารมณ์ความรู้สึกที่ใช้แบรนด์ได้เสมอค่ะอ่าต่อไปนะคะ อย่างที่สามค่ะ เป็นอย่างที่เราพูดกันบ่อยๆ เราใช้เงินกับตรงนี้บ่อยๆ เขาเรียกว่าการสื่อสารแบรนด์ค่ะ หรือ Brand Communication ค่ะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันค่ะนะก่อนจะไปถึง สาม องค์ประกอบนั้น อาจารย์เนย้ำก่อนนะคะทำไมเราต้องมี Brand Ecology เพราะหน้าที่ของแบรนด์คือทำให้เขาจดจำและประทับใจถึงความแตกต่างค่ะ ดังนั้นทุกองค์ประกอบมันต้องสอดคล้องกันค่ะ เพื่อเสนอในเรื่องของ Brand differentiation หรือจริงๆแล้วในภาษาที่เป็นเทอมของ Marketing จริงๆนะคะ ก็คือ Brand positioning ค่ะ เราจะเสนอสิ่งนี้ให้มันจดจำค่ะ ให้ฝังรอยประทับใจอยู่ในหัวใจของลูกค้าค่ะ ดังนั้นนี่คือหน้าที่ของการสร้างระบบนิเวศแบรนด์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ แบรนด์ที่ดีนะคะ มันจะกลายเป็น asset ค่ะนะคะ ผู้บริหารโค้กเคยพูดคำหนึ่งไว้ค่ะ บอกว่าต่อให้เอาค่าตัวของ ซี อี โอ บวกค่าเครื่องจักรโรงงาน asset ทั้งหมดที่มีอยู่ของโค้กมารวมกัน ยังไม่เท่ากับมูลค่าแบรนด์เลยค่ะ แบรนด์โค้กที่สร้างขึ้นมาร้อยปี มูลค่านี้สำคัญที่สุดค่ะ แบรนด์โค้กไม่สามารถไปต่อได้ถ้าผู้บริโภคจดจำคำว่าโค้กไม่ได้ค่ะ นะคะ แต่โรงงานหรือเครื่องจักรอะไรวอดวายไปแบรนด์ยังไปต่อได้ค่ะ นะคะ ดังนั้นนี่เป็นทรัพย์สินค่ะ แล้วก็ป้องกันการลอกเลียนแบบด้วยนะคะ ดังนั้นทำระบบนิเวศให้ดีค่ะ อย่าคิดว่าเป็นแค่ชื่อนะคะ เรามีปรากฏการณ์แล้วเนาะไปฟ้องกันเรื่องชื่อใช่ไหมว่าไปชื่อชื่อซ้ำแต่อาจารย์ในฐานะการตลาดบอกเลยค่ะ มันไม่สำคัญค่ะ ไม่ว่าคุณจะตั้งชื่อนะปังชาแยมโรอะไรแล้วมีคนไปใช้ซ้ำมันไม่ได้สำคัญค่ะ เพราะว่าองค์ประกอบของระบบนิเวศมันไม่ได้มีแค่ชื่อ มันมีทั้ง identity ทั้ง experience ทั้ง communication มารวมกันค่ะ ซึ่งถ้าคุณทำได้ดีทำได้สอดคล้องกันใครก็เลียนแบบเอาไปจากเราไม่ได้ค่ะ ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่เพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้กับธุรกิจอย่างแท้จริง มาดูอัตลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ คนจะพูดถึงเยอะนะคะ วันนี้อาจารย์ได้รีวิวคร่าวๆเลยค่ะ Brand Identity ประกอบไปด้วยอะไร หนึ่ง Brand Name ค่ะนะคะ ชื่อแบรนด์นะ ให้เคล็ดลับในการตั้งไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะคะ สโลแกนค่ะนะคะ บางแบรนด์จะมีสโลแกนด้วยนะคะ อย่างเช่นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นึกได้ไหมแบรนด์ไหน เออ นะคะ หรือที่อาจารย์นี้ให้ไว้ตรงนี้นะคะ เค เอฟ ซี ค่ะ เคยมีสโลแกนว่า it's a finger licking good ค่ะ คือการเลียนิ้วนี่คือมันสุดยอดมากเลยนะคะ ซึ่งสโลแกนนี้ตอนหลังนะ แอบกระซิบก่อน มันถูกเปลี่ยนไปในช่วงโควิดนะ เพราะว่าเราเริ่มมองว่า <laughs> เราต้องระวังเรื่องของสุขอนามัยนะในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสนะ ดังนั้นสโลแกนนี้เลยเปลี่ยนนะคะ ซึ่งตอนนี้ เค เอฟ ซี อัปเดตสโลแกนใหม่แล้วค่ะ แต่เมื่อก่อนมันเป็นสโลแกนที่แบบความสุขแค่เลียนิ้ว <laughs> นะคะ นะคะ color ค่ะนะคะ อย่างตัวอย่าง เค เอฟ ซี color แน่นอนสีแดงค่ะ มันทำให้รู้สึกฉึกฉัก ว่องไวฟาสต์ฟู้ดชอบใช้สีแดงกันเยอะค่ะ อย่างเช่น McDonald's เค เอฟ ซี หรือกระทั่ง Air Asia ค่ะ มันรู้สึกไว รู้สึกเร็ว รู้สึก fast and furious จริงๆนะคะ นี่คือสีสันค่ะ มาช่วยในการตกแต่งเป็นหนึ่งใน brand identity ค่ะ อย่างที่ สี่ ค่ะ trademark ค่ะนะคะ ก็คือสัญลักษณ์นะคะอะไรต่างๆนะคะ แล้วจริงๆ มันยังมีเรื่องมาสคอตเรื่องโลโก้อะไรอีกนะคะ อันนี้อยู่ใน trademark หมดเลย เราจดทะเบียนได้ค่ะนะคะ อย่างเช่น เค เอฟ ซี นะคะ แน่นอนค่ะ มันมีคำว่า เค เอฟ ซี ซึ่งเป็นฟอนต์เฉพาะตัว บวกกับลุงเคนถูกไหมบางคนเรียกลุงเคนตักกี้นะคะ ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในวัยเกษียณค่ะ <laughs> ไปฟังประวัติแกได้นะคะ แกกลายเป็นสัญลักษณ์ของ เค เอฟ ซี ไปเลย นี่คือทั้งหมดคือ brand identity ค่ะ เห็นแว็บเดียวจำได้นะคะ แบรนด์ที่สร้างมาดีบางทีเห็นด้วยหางตาจำได้อะ เออ มันรู้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไรค่ะ บางคนบอกว่าเห็นแค่แค่กล่องใส่ไก่รู้เลยว่านี่คือไก่ เค เอฟ ซี หรือ McDonald's แยกกันได้ขนาดนั้นเลยค่ะ นี่คือ brand identity ค่ะ เราเพิ่งมีข่าวไปนะคะว่า เอ็ม เค ค่ะ แบรนด์คนไทยนะคะ หัวใจคนรักครอบครัวค่ะนะคะ เพราะ เอ็ม เค บอกว่านี่คือช่วงเวลาของความสุขค่ะนะคะ การอยู่กับครอบครัวคือเวลาแห่งความสุข การอยู่ที่ เอ็ม เค คือเวลาของครอบครัว นี่คือสโลแกนของเขานะคะ เพิ่งเปลี่ยนโลโก้ค่ะ เปลี่ยน brand identity ไป เปลี่ยนทั้งร้านเลยค่ะ ทั้งถ้วยชา ถ้วยชามตะเกียบที่ใช้นะคะ นี่คือเรื่องของ brand identity ค่ะ จริงๆอาจารย์นี้ไม่ค่อยแนะนำการเปลี่ยน จะเปลี่ยนต่อเมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่ทันสมัย มันไม่จับใจลูกค้าเป้าหมาย แต่ทั่วไปไม่ค่อยแนะนำมาก เพราะว่ามันต้องใช้การลงทุนค่ะนะ แต่นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ให้ดูปรากฏการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น มาที่อย่างที่ สอง ค่ะ Brand Experience ค่ะนะคะประสบการณ์ที่มีกับแบรนด์ค่ะอาจารย์เนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นการออกแบบทุกอย่างเลย การใช้งานผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น goods หรือ service ค่ะนะคะโดยเฉพาะ service นี่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ มันเกี่ยวข้องกับ process นะคะเกี่ยวข้องกับ people ค่ะนะคะพวกนี้มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นกับการใช้งานค่ะเขาบอกว่าทำไม Apple iPhone ถึงขายแพงได้ทำไม MacBook ถึงขายแพงได้เขาบอก user experience มันดีมาก ๆ คนสาวก Apple บอกอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือเรื่อง brand experience ค่ะนะคะซึ่งบางทีอธิบายไม่ได้เรื่องของฟังก์ชันนะคะมันเป็นอารมณ์และความรู้สึกค่ะเหมือนที่อาจารย์เนเกริ่นไว้แล้วค่ะ เราไม่ได้ชอบใครเพราะว่าเขาสวยเขาหล่อหรอกค่ะ นั่นแค่แว็บเดียวที่เราเข้าหาเขาค่ะ แต่อารมณ์ความรู้สึกที่อยู่กับเขาอันนี้สำคัญกว่าค่ะ Brand Experience ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นออกแบบให้ดีค่ะ ไม่ว่าเรื่อง Quality Feature Style Design Process หรือ People ที่อยู่ข้างใน อุ้ยออกแบบหลายเรื่องเลยค่ะ เราทำเรื่องนี้กันจริง ๆ ค่ะ จริง ๆ จัง ๆ เลยล่ะนะว่ามีประสบการณ์อะไรที่ลูกค้าได้รับบ้าง มาที่ Brand Communication ค่ะ เออ เรื่องนี้อย่างที่ สาม แล้วนะ แล้วคนเขาพูดถึงกันเยอะค่ะ การสื่อสารการตลาดของแบรนด์ค่ะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นส่วนที่ใช้เงินของ Marketing เยอะที่สุดไงคะ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เน้นย้ำแค่ตรงนี้ก็คือแค่ว่าเวลาที่เป็นเรื่องแบรนด์ค่ะ เรื่อง branding จงสื่อสารให้มัน consistency ค่ะคำนี้หมายถึงอะไร ย้ำๆซ้ำๆทำเหมือนเดิม เออ ย้ำๆซ้ำๆทำเหมือนเดิม นั่นคืออย่าแหวกนะคะ อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนคนจำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความจดจำลูกค้าเหมือนปลาทองนะคะ ยิ่งในยุคปัจจุบันซึ่งแบบเดี๋ยวก็ไล่เดี๋ยวก็ตึงเดี๋ยวก็ตังค่ะ โอ้โห อะไรมารบกวนเราเยอะเหลือเกิน ดังนั้นพยายามให้การสื่อสารของเราตอกย้ำซ้ำที่เดิมให้เขาจดจำได้ค่ะ เพื่อแหวกนะคะประสาทสัมผัสลูกค้าให้จำสิ่งนี้ได้เสมอตอกตะปูลงไปในหัวใจลูกค้าค่ะ ดังนั้น consistency of communication สำคัญมากๆนะคะ เพราะลูกค้าตอนนี้รับการสื่อสารเยอะแยะมากมายจริง ๆ เลยนะคะ ดังนั้นอาจารย์ได้เอาตัวอย่างให้ดูค่ะของแบรนด์ไทยเหมือนกัน แบรนด์ไทยที่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเกาหลีค่ะ <laughs> น่าแสดงสัญชาติแบบเกาหลีนิดนึงนะคะ จากแบรนด์ Communications นั่นคือ Snail White ค่ะนะคะ แต่ไม่ได้ผิดเลยนะคะ เพราะว่าเกาหลีในเรื่องความงามเป็นที่นิยมของคนไทยค่ะ แต่อาจารย์นี้ให้ดู consistent ค่ะว่ามายังไงก็ไปอย่างนั้นล่ะค่ะ เขาก็คงอย่างนี้ตลอดนะคะ เป็นระยะเวลาหลายปีค่ะ นั่นคือจะมีจะมีbackground ออกสีชมพูขาวนะคะ แล้วก็จะเน้นความงามแบบเกาหลีนะคะ K culture นิดนึงนะคะ ดังนั้นนางแบบจะหน้าใสๆสไตล์เกาหลีนะคะ ผิวขาวๆนะคะ ผมยาวๆตรงๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความ consistent เหล่านี้ไหมคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ การโฆษณาก็จะเป็นสัดส่วนประมาณนี้หมดเลย นี่อาจารย์ได้หยิบโฆษณาของ Snail White ไทยค่ะนะ มีตัวอักษรไทยอยู่ กับ Snail White ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ <laughs> นะเพราะเพิ่งไปฟิลิปปินส์มา เห็นไหมคะ ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ ลักษณะสไตล์นางแบบนะคะ ลักษณะการวางรูปนะคะ สีสันอารมณ์ต่างๆ เหมือนเดิมค่ะ นี่คือ Consistency ค่ะ ดังนั้นระบบนิเวศย้ำเลยนะคะ เรียนรู้เรื่องนี้สร้างเรื่องนี้ค่ะ ให้เป็นกลไกที่หมุนในการสร้างแบรนด์ค่ะ ไม่ได้มีแค่ชื่อแบรนด์ ไม่ได้มีแค่การสื่อสารเท่านั้น มันต้องหมุนไปกับประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับด้วยค่ะ เพื่อทำให้สร้างความแตกต่าง แตกต่างอะไร แตกต่างที่ประทับใจจดจำ แล้วถ้าคุณทำได้ดีค่ะ แบรนด์ที่ดีจะเป็นทรัพย์สินของผู้ประกอบการ รวมถึงทำให้คนอื่นลอกเลียนแบบเราได้ยากค่ะ และสุดท้ายมันจะกลายเป็นมูลค่าทางธุรกิจค่ะ เขาบอกว่ามูลค่าของแบรนด์สามารถบันทึกลงไปใน balance sheet ได้เลยนะคะ ดังนั้นเราอยากมีแบรนด์แบบนี้ไหมคะ ถ้าอยากมีต้องเอาคลิปนี้ไปใช้ค่ะ